สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับ kasetpaea คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้อยู่แปลงยูคาเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเห็นแต่ละมื้อก็ชื่นอกชื่นใจนะ ต้นยูคาสวยๆ นะครับ กำลังเติบโตนะครับผม ยูคา ตัวพุ้นปลูกก่อนครับพี่น้อง กำลังเติบโต กำลังใหญ่ขึ้นมานะครับพี่น้อง จะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตลอดนะครับพี่น้อง ปลูกต้นยูคา เพราะว่าเราปลูกแล้วปลูกครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้ตลอดชีวิตก็ว่าได้นะครับ ปลูกแล้วเฮาก็เอาเวลาไปเฮ็ดแนวใหม่นะครับพี่น้อง เวลาที่เหลือเราก็ไปสร้างอาชีพใหม่นะครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานได้ปกตินะครับพี่น้อง หาอาชีพเสริมนะครับ รายได้เพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ให้เพิ่นเติบโตไปเองของเพิ่นนะครับเนาะ เฮามีเงินซื้อปุ๋ยเฮาก็ซื้อมาใส่นะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบสบายๆ นะครับผม มื้อนี้ก็มาเสริมอีก 125 ต้นนะครับผม นี่ มันก็จะค่อยงามขึ้นงามขึ้นนะครับพี่น้อง แปลงยูคาเฮาก็ได้ กำลังเติบโตครับผม ครับ กำลังงามเลย กำลังขึ้น ปลูกเดือนสิงหานะครับ มันก็จะบ่ค่อยโตพอปานใดนะครับ หั้นแต่ว่าก็น่าจะหวิดแล้งหวิดฝนอยู่นะครับเนาะ คิดว่าต้นยูคาเรานะครับ เฮ็ดแนวเฮามีความสุขนะครับ เฮ็ดแนวเฮามักแล้วก็จะมีความสุขในการทำการเกษตรนะครับ เฮ็ดหวังเพื่อว่าจะเกษียณนะครับ เกษียณราชการนะครับ ถ้าเฮามีรายได้มั่นคง เฮาก็สามารถออกจากพนักงานราชการได้นะครับพี่น้อง ท่านใดเป็นข้าราชการนะครับ จะวางแผนเกษียณตัวเองก่อน 60 ปีนะครับผม ย้ำนะครับ เกษียณก่อน 60 ปีนะครับผม เฮาก็ต้องวางแผนไว้ว่าสิ่งที่เฮาปลูกเฮาฝังไว้ มันก็จะเลี้ยงพาครอบครัวเฮาได้นะครับพี่น้อง kasetpaea ก็เลยเอายูคานี่แหละครับ เป็นต้นแบบ ในการสร้างความมั่นคงของครอบครัวนะครับผม สร้างความมั่นคงด้านหนึ่งนะครับนี่ ที่เป็นด้านที่มั่นคงนะครับ คือการปลูกยูคานะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่เฮ็ดง่าย ปลูกง่าย อยู่ง่าย ทนแล้ง ทนฝน ทนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็เฮาก็เอาเวลาอื่นนะครับ เวลาอื่นเฮาไปทำธุรกิจแนวใหม่นะครับพี่น้อง การค้าขาย การ อิหยังต่างๆ นะครับ ที่ว่าเฮาถนัดนะครับผม ตัวนั้นเฮาก็สร้างรายได้คือเก่านะครับพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็สร้างไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง คือมันก็จะเติบโตไปของมันเองนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ใส่ปุ๋ยเล็กๆ น้อยๆ ไปนะครับ มันก็จะเป็นเงินก้อนนะครับพี่น้อง เงินก้อนที่เลี้ยงดูครอบครัวเราได้นะครับผม แล้วก็อาชีพอื่นที่เฮาเฮ็ดเสริมค้าขายต่างๆ ก็สร้างครอบครัวเฮาได้อีกนะครับเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางเลือกใหม่ของ kasetpaea นะครับ ที่จะนำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จดังตั้งใจหวังไว้นะครับนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ มีสาระก็กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับผม สวัสดีครับผม